ถึงแม้การเริ่มต้นเลิกเหล้าเป็นเรื่องที่ไม่ต้องรอคอย แต่ห้วงยามของความรู้สึกสูญเสียและพลัดพรากก็ไม่อาจละเว้นให้ผู้คิดจะเริ่มต้นอย่างพี่ปิ่นนะครับ ซึ่งเขาเองก็ยังสัมผัสมันได้อยู่ทุกช่วงเวลาครับ
มันเหมือนกับเราพลาด เราเคยมี นะมีลูก แต่วันนี้ มัน ไม่มี ถ้าใครที่มีครอบครัวนะ รักษาไว้ซะ ไม่ว่าจะเป็นแฟนเราเลย ลูกเรา ยอมรับเสียเสียเพราะเพื่อน ติดเพื่อนติดทุกอย่าง แต่เราก็ไม่โทษคนอื่นนะนะ โทษที่ตัวเราเดี๋ยวว่าเออ บริหารเวลาไม่เป็นบริหารตัวเองไม่เป็น บริหารจิตใจตัวเองไม่เป็นเนี่ย เราจะรู้ก็เมื่อ เข้าไปแล้ว
ก่อนหน้าพี่ปิ่นจะเริ่มต้นเลิกเหล้าเพียงสองวัน พี่ปิ่นตั้งใจจะเดินทางไปหาน้องตัง ลูกสาวคนเดียวของเขา ที่หนีออกจากบ้านมาอาศัยอยู่กับญาติที่อำเภอโกรกพระ จังหวัดนครสวรรค์ได้เกือบสองเดือนแล้วครับ ด้วยเหตุผลที่ไม่อยากทนเห็นพ่อจมอยู่กับเหล้าทั้งวันยันค่ำอย่างที่เป็นอยู่ ความหวังหรือความตั้งใจแรกของเขา ก่อนที่จะเริ่มต้นเลิกเหล้าให้สำเร็จอีกครั้ง ก็คือการได้พบหน้าลูกสาว และให้สัญญาในสิ่งที่ลูกสาวร้องขอมาตลอด
ฝีมือของพี่ปิ่นเขียนไว้นะฮะถ้าไม่รู้จักแพ้จะชนะเป็นหรืออ้าว
สวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่
ผมเขียนเองแหละ
<laughs> วันนี้พี่ปิ่นจะไปไหนครับ
ไปที่นครสวรรค์ครับไปหาลูกสาว
ไปนครสวรรค์ อืม
พอดีถ้าไงไปรับลูกสาวกลับมา
อ๋อ
เขาไปเขาไปอยู่โน่นตั้งประมาณสองเดือนแล้วแหละ
ครับ
ที่ผมเล่าให้ฟังอะไร
ก็คือตั้งตั้งแต่
ตั้งแต่ที่วันที่แปดวันที่หกสิงหาที่เขาไป
ครับ ครับ ก็คือยังไม่ได้เจอกันเลย
ยังครับ
ครับพี่ปิ่นไปนครสวรรค์ยังไงครับ
ก็คือไปรถโดยสารครับ
อืมรถรถทัวร์รถอะไรเงี้ยรถอ๋อรถทัวร์
ครับ ถ้าไม่มีรถตู้ก็ไปรถทัวร์นะครับ
อ๋อไปกับใครครับพี่
ไปกับพี่แก้วสองคน
พี่แก้วทำไมไปเป็นเพื่อนพี่ปิ่นแล้วครับ
เขากลัว
ครับ
กลัวลักษณะจะกลัว
อ๋อครับ
ไม่กระเป๋าวัยรุ่นเหลือเกิน
เราทำงานทุกวันอ่ะ ผมกลับเข้าบ้านผมเมาผมหลับแล้วลูกผมเป็นยังไงผมยังไม่รู้เลยผมแต่ผมจะวางตังค์ไว้ให้อย่างเดียว
อ่า อ่า
ผมยังไม่รู้เลยลูกผมได้กินข้าวเปล่า
ครับ
เนี่ยช่วงหลังก็เป็นแบบนี้เออพอกลับคิดทุกวันนี้เออ ถ้าตรงนั้นเวลาเรามีให้แบบผมบอกสัญญากับลูกผมแล้วว่าวันอาทิตย์เป็นวันครอบครัว
อืม
ผมจะต้องอยู่กับลูกไม่งั้นผมต้องพาเขาทำอะไรสักอย่างหนึ่ง
ครับ
พาไปตกปลามั่งพาไปเที่ยวตรงนั้นมั่งนี่มั่ง เขาขอให้ผมพาไปเที่ยวแค่บิ๊กซีพระประแดงผมยังไม่มีเวลาให้ลูกเลย
อ่า
เราต้องปรับตัวอะไรสักอย่างนึงละเราต้องทำอะไรสักอย่าง
ก็เลยเริ่มต้นที่ เลิกเหล้าตั้งใจว่าจะเลิกเหล้า
ตั้งใจแต่ไม่สิ่งตั้งใจคือ ก็พี่แก้วเขารู้ดีว่าหนึ่ง แฟนผมเขาไปแล้วตั้งนานแล้วก็เพราะเรื่องนี้แหละ
อืม อืม
มาคิดได้ไม่รู้มันสายไปก็ช่างมันแต่ว่าเราจะต้องเริ่มต้นซะวันนี้ให้ดีที่สุดอะ
อืม
ถึงมันจะถึงจะบางสิ่งบางอย่างมันจะสายไป แต่สำหรับชีวิตผมนี่นะผมว่ามันยังไม่สาย ผมจะเริ่มต้นมันทุกวันทุกวันทุกวันจะย้ำกับตัวเองแบบให้มันแบบอย่างเงี้ย ทุกวันนี้ผมก็ย้ำกับตัวเองว่าเออมาขอเริ่มต้นก่อนเริ่มต้นวันนี้ซะวันนี้ซะวันนี้ซะเดี๋ยวนี้วันนี้เดี๋ยวนี้อยู่เนี่ย ความรู้สึกแบบนี้กำลังจะเกิดขึ้นกับผม ความตั้งใจคือ วันนี้ขอเห็นหน้าเขา อยากจะพูดอยากคุยกับเขาสิ่งหนึ่ง ถ้าผมทำเพื่อเขาได้วันนี้ในเรื่องของการเลิกเหล้าเรื่องอะไรอย่างนี้ผมทำแน่นอน อยากมีโอกาสนั้นอยากคุยกับเขา อยากอยากให้บอกเออตอนนี้พ่อรู้สึกแบบนี้แบบนี้อยากจะคุยได้อย่างนี้ ถึงหนูจะเป็นยังไงก็ตามถึงหนูจะอยู่ตรงไหนก็ตามแต่วันนี้ถ้าพ่อเจอหนูแล้ว พ่อจะจะบอกสิ่งนี้ให้หนูได้รับรู้ไว้
ดูเหมือนว่าการเดินทางจากกรุงเทพไปยังอำเภอโกรกพระจังหวัดนครสวรรค์ถึงแม้จะใช้เวลาเดินทางไม่ถึงสามชั่วโมงแต่เมื่อสังเกตจากแววตาและอาการของพี่ปิ่นเวลานี้แล้วนั่นน่าจะเป็นเวลาที่ยาวนานสำหรับพ่อที่เฝ้ารอพบหน้าลูกสาวมาตลอดสองเดือนอย่างพี่ปิ่นนะครับ
ตอนนี้นี่ ความรู้สึกที่จะไปเจอลูกนี่มันยังไงบ้างครับพี่
มันมันรู้สึกแบบ เออ happy อ่ะ <laughs> นะแบบเหมือนเหมือนกับจากกันมาตั้งนานนี่เราได้เจอกันอย่างเงี้ย ก็คงไม่กี่นาทีคงได้เจอกันแล้วล่ะ
ตื่นเต้นไหมครับพี่
แน่นอนครับ เฮ้ยไงเสือมาเนี่ยเนี่ย ฮะ เสือเสือในเป่าอะไร แล้วทีหนึ่งสิ
กินข้าวเลยไหม
ยังยังลูกยังยัง
ความรู้สึกที่เห็นหน้าลูกแวบแรกเมื่อกี้มันรู้สึกยังไงพี่
เฮ้ย บอกไม่ถูก
อืม
มันก็ดีใจด้วยแล้วก็ ดีจะได้หายห่วงเขา เขามาดีแล้วก็ดีอ่ะแค่นั้นเองนะ แค่แค่ดีใจเลย แม่โทรมาว่า
โทรเมื่อวานก็โทรมา
ว่าว่าไง
ถ้าโทรมาคุยถามว่าจะกลับวันไหน
เราขายก๋วยเตี๋ยวใช่ไหมไง
แม่บอกไปขายก๋วยเตี๋ยวช่วยแม่ได้
ช่วงเวลาที่มีความหมายและสำคัญที่สุดสำหรับน้องตังจากการที่พ่อเดินทางมาหาถึงจังหวัดนครสวรรค์ครั้งนี้อาจไม่ใช่อยู่ที่นาทีที่เขาได้พบหน้าพ่อในรอบเกือบสองเดือนหรอกนะครับแต่ทว่าอาจอยู่ที่วินาทีที่พ่อของเขาได้พูดในสิ่งที่เขารอฟังมาตลอดหลายปีก่อนหน้านี้ครับ
คือบางสิ่งบางอย่างวันนี้ พ่อก็บอกหนูแล้ว พ่อจะเลิกเหล้าใช่ไหม พ่อรับปากแล้ว
ถึงแม้ปลายทางของถนนที่เขาเลือกเดินเพื่อหวังเลิกเหล้าให้สำเร็จดูเหมือนยังอยู่อีกยาวไกลนะครับแต่อย่างน้อยพี่ปิ่นก็คิดและตัดสินใจก้าวเดินออกห่างจากหุบเหวของเหล้ามาได้ก้าวหนึ่งแล้วครับซึ่งเป็นก้าวสำคัญที่สุดของผู้คิดจะเริ่มต้นอย่างเขาร่วมเกาะติดชีวิตของชายคนนี้ปิ่นทองฤทธิธรรมว่าเขาจะทำสำเร็จหรือไม่เพื่อการเปลี่ยนผ่านไปสู่ชีวิตที่ดีกว่าได้ต่อในสัปดาห์หน้าครับ
ท่านผู้ชมครับรายการจุดเปลี่ยนเรียลลิตี้ชุดเลิกเหล้าเลิกจนเริ่มต้นได้ทันทีนี้นอกจากจะชี้ให้ท่านผู้ชมได้เห็นถึงพิษภัยของสุราแล้วนะครับ เจตนารมณ์ที่สำคัญอีกอันหนึ่งก็คือต้องการที่จะพิสูจน์ยืนยันกับท่านผู้ชมนะครับว่า ชีวิตของเรานั้นสามารถที่จะเปลี่ยนแปลงได้นะครับเปลี่ยนแปลงได้จริงถ้าหากว่าเรามีความตั้งใจมีความมุ่งมั่นมีความแน่วแน่และมีวิธีการที่ดีพอครับ ปิ่นทองฤทธิธรรมนั้นเป็นเพียงผู้ชายธรรมดาสามัญนะครับแต่เขามีความกล้าหาญที่จะลุกขึ้นมาเปลี่ยนแปลงชีวิตตัวเอง โดยที่มีชีวิตที่ดีกว่าเป็นหลักชัยนะครับซึ่งแน่นอนครับว่า รายละเอียดของชีวิตแต่ละเปลาะที่เขาต้องเผชิญนั้น ตัวเขาเองต้องเป็นผู้แก้นะครับ ต้องเป็นผู้ที่เอาชนะความอ่อนแอของตัวเองได้ด้วยตัวเองนะครับซึ่งนี่แหละครับคือกุญแจสำคัญของการที่จะทำให้คนเราสามารถที่จะเอาชนะตัวเองได้ เรื่องราวของปิ่นทองจะเป็นอย่างไรต้องมาติดตามกันในวันพุธหน้านะครับ
ข้าพเจ้านายปิ่นทองฤทธิธรรม
ขอปฏิญาณว่า
ขอปฏิญาณว่า
จะเลิกดื่ม
จะเลิกดื่ม
สุรา
สุรา
ข้าพเจ้าเลิกได้แล้ว
ข้าพเจ้าเลิกได้แล้ว
ขอให้มีความสุข
ขอให้มีความสุข
มีความเจริญ
มีความเจริญ
ข้าพเจ้า
ข้าพเจ้า
เลิกไม่ได้ตามปฏิญาณ
เลิกไม่ได้ตามปฏิญาณ
ขอให้มีอันเป็นไป
ขอให้มีอันเป็นไป
มาเบาแล้ว